มาแล้ว มื้อนี้หยกมีแนวสิมาบอกนะคะ คือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอ่าเวลาจุกเสียด แล้วก็แน่นท้อง แล้วก็เรอเหม็นเปรี้ยวจั่งซี้ พอดีหยกมาเจอตัวเนเจอร์ไลท์เนี่ยค่ะ มันสิเข้าไปดูแลอ่าระบบลำไส้เรา แล้วก็มันสิมีสมุนไพรแล้วก็มีอ่าโปรไบโอติกตัวดีนะคะ แล้วเวลาคนมีปัญหาเวลามันทรมานนะคะ แสบแล้วก็เรอขึ้นมาแล้วก็จุก โดยเฉพาะเวลาเราเอ่อกินกินของเผ็ดเข้าไปมันแสบนะ โอ้โฮทรมานค่ะ แต่ว่าเนี่ยตัวเนเจอร์ไลท์เนี่ยหยกกินแล้วค่ะ กินคือว่าเวลาเวลาเรากินของเผ็ดเนี่ยมันสิแสบมันตีขึ้น มันสิแสบแล้วมันทรมานน่ะค่ะ แต่ว่ามากินตัวเนเจอร์ไลท์ค่ะ พอกินได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเด้อค่ะ คือว่าเราดีขึ้น แล้วก็ระบบการขับถ่ายเรามันมันถ่ายดี แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่มันหมักหมมอยู่ตามลำไส้น่ะค่ะ มันเคลียร์ออกหมดเลย แล้วเวลาเวลาเราเป็นน่ะเราสิทรมานบ่มีผู้รู้แม่นบ่แต่ว่าคนที่เป็นหยกอยากอยากบอกเด้อเนี่ยค่ะ ตัวเนเจอร์ไลท์ค่ะ คือตอนนี้อั่นคนกิน คนที่มีปัญหาการระบบการย่อยแล้วมันตีขึ้น แสบแล้วที่สำคัญนะเวลามันตีขึ้นแสบเนี่ยมันแสบตามหลอดลมนะคะ มันแบบทรมาน แต่ว่าพอกินตัวเนเจอร์ไลท์ไปนะ อ่าที่สำคัญเวลาเรากินแล้วเราดีนะเราต้องบอกต่อ แล้วมันมันสิมีโปรไบโอติกตัวดีนะคะไปเคลียร์แล้วมันสิไปฝังตามลำไส้ของเรา พอพอเรากินดีแม่นบ่เราสังเกตเจ้าของว่า เอ๊ะ เวลาขับถ่ายออกมากลิ่นมันสิเหม็น อันนี้สำคัญเลย เพราะว่ามันเคลียร์ของเก่าออกมันตกค้างอยู่ในลำไส้เรา นี่แหละตัวนี้เลยค่ะ เนเจอร์ไลท์ตาทรินิตี้ค่ะ เพราะว่าหยกกินอยู่หยกว่ามันดีคักเราต้องดูแลสุขภาพเราถึงเราสิออกกำลังกายเรากินอาหารครบห้าหมู่ก็ตาม แต่ว่าระบบขับถ่ายระบบการย่อยเราบ่ดี อันนี้ต้องระวังเด้อค่ะ มันสิเกิดโรคง่าย อันนี้ล่ะค่ะเนเจอร์ไลท์ตอนนี้เป็นกระแสที่ว่าคนกินแล้วมันดี ถ้าของดีเราต้องบอกต่อ หยกหยกกินด้วยตัวหยกเองนะหยกก็เลยมีความรู้สึกว่าเออของดีเราต้องบอกต่อ เนเจอร์ไลท์ตาทรินิตี้ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะถ้าผู้ใดที่เป็นตามที่หยกบอกรีบกินเด้อค่ะ มันสิมันสิปล่อยไว้มันสิอันตรายหยกก็เลยอยากมาบอกเนเจอร์ไลท์ตาทรินิตี้นะคะ โปรไบโอติกตัวดี อย่าลืมนะคะหยกฝากนะคะ เพราะว่าหยกกินดีไง กินดีต้องบอกต่อแม่นบ่โดยเฉพาะคนที่ว่าระบบการย่อยบ่ดี เนเจอร์ไลท์ตาทรินิตี้